สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำปลาทอดราดหน้าด้วยซอสเห็ดชิเมจิค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือปลาทาระ เห็ดชิเมจิ ขิงสับ ปรุงรสด้วยโชยู ผงดาชิ มิริน น้ำตาล พอนสึแล้วก็สาเกค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการดับกลิ่นปลาด้วยการใส่สาเกลงไปคลุกเคล้ากับเนื้อปลา แล้วก็วางพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากวางปลาพักไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้ว เอาสาเกที่หมักปลาไว้เมื่อกี้นะคะ เททิ้ง เราใช้กระดาษทิชชู่ซับสาเกออกจากเนื้อปลาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปหั่นปลาเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็เอาก้างที่ติดปลาออกค่ะ หลังจากที่หั่นปลาเป็นชิ้นพอดีคำเสร็จแล้ว โรยเกลือแล้วก็พริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติให้เนื้อปลา ขั้นตอนต่อไปโรยแป้งมันลงไปคลุกเคล้ากับเนื้อปลาให้ทั่ว ต่อไปเรามาเตรียมทอดปลากันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเอาปลาลงไปทอดค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้าน ปลาเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้ว ตักออกมาพักไว้ค่ะ ใช้กระทะใบเดิมที่ทอดปลาเมื่อกี้นะคะ เอากระดาษทิชชู่เช็ดน้ำมันแล้วก็แป้งที่ติดกระทะออก เสร็จแล้วเอาขิงซอยลงไปผัดให้หอม กลิ่นของขิงจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาได้ค่ะ ผัดจนขิงหอมแล้ว เอาเห็ดชิเมจิลงไปผัดค่ะ จะเปลี่ยนจากเห็ดชิเมจิเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยโชยู มิริน สาเก ผงดาชิ พอนสึ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปแล้ว คนให้เข้ากัน หลังจากที่น้ำซุปเดือดแล้ว ลดความแรงของแก๊สลง อ่อนสุดค่ะ แล้วเอาแป้งมันผสมน้ำเปล่า ใส่ลงไป พร้อมกับคน พยายามอย่าให้แป้งมันจับตัวเป็นก้อน ต้มต่ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้แป้งมันสุก พอแป้งมันสุกแล้ว ปิดแก๊ส เสร็จแล้วเอาน้ำราดหน้าไปราดหน้าปลาที่เราทอดไว้เมื่อกี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทอดราดหน้าซอสชิเมจิ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ